พาแม่มาเรียนระนาดค่ะ วันนี้เราพาแม่มาเรียนระนาด แต่แม่เราก็ไม่ค่อยเรียนระนาดเท่าไหร่แค่มัว แต่ถ่ายดูเราซ้อมระนาดกับครูนะคะ แม่เราอะค่ะ ชอบถ่ายเราแบบเนี้ยแหละ เวลาพาไปที่ไหน ส่วนแม่เราก็แค่ได้เรียนแค่ไล่ระดับสีในระนาดสากลนะคะ ผู้ปกครองในโรงเรียนรุ่งอรุณท่านใดสนใจอยากเรียนระนาดเข้ามาสมัครกับครูเป้ได้เลยนะคะ ที่เรียนศิลปะไทยในเวลา 9:30 ค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ เวลาเราซ้อมระนาด
ตีช้าๆทีละ